อันนี้น้ำที่แช่เราผสมเกลือป่นไปนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้มะเขือเราไม่ดำ
และนะที่ดำก็คือน้ำจ้ะ
น้ำก็คือดำจ้ะ
น้ำดำไปเลยจ้ะ
แต่มะเขือเราไม่ดำนะจ๊ะ
ว้ายมะเขือหล่น
อันนี้คุณแม่ของคุณกุ๊กสอนมาอีกทีนึง
ลูกชิ้นโกเหนียวนครสวรรค์
เจ้าดัง นี่เราจะเทไม่เยอะนะ เราจะเทแค่ เอามาคั่วพริกแกงแค่นั้นเอง ที่อื่นบางที่อ่ะเขาจะใช้ น้ำมันพืช เพื่อที่จะ เคี่ยวพริกแกงนะ แต่ที่บ้าน คุณกุ๊กจะไม่ใช้ไม่ใช้น้ำมันน้ำมันพืชเลย จะใช้เป็นกะทิหมด เลย ต้องคอยคนเรื่อยๆนะ ถ้าไม่คนจะไหม้ อืม ทีนี้เราจะแบบรวนพริกแกงนะ ให้มันหอมก่อนนิดนึง เราก็จะ เพิ่มกะทิลงไป ดูกระทะนะ มันจะเกรียมๆนะ เราก็เติมกะทิเลย เติมไปเลยจ้า ไม่มีหางกะทินะบ้านเนี้ย หัวกะทิล้วนๆ อันนี้ต้องคนด้วยความเบามือนะ เพราะว่ากระทะเราเนี่ย ถ้าคนแรงกระทะเราจะเสีย เอาแค่เบาๆมือ ถ้าพริกแกงไม่ได้ทำเองอ่ะ ต้องชิมก่อนนะ ว่าเขาทำมาเค็มหรือเปล่า ถ้าเขาทำมาเค็มน้ำปลาต้องใหญ่เยอะ เพื่อไม่ให้กะทิมันข้นเกินไปเนี่ย คุณคนดูมันข้นมากเลย เราจะเติมน้ำนิดนึงเติมน้ำเติมน้ำนิดนึงไม่ต้องเยอะนะ เพราะเราไม่ได้แกงขายเราแกงกินเอง เราก็จะใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนี่ครึ่งโลนะ อืม
อืม
อืมเรียบร้อย
เกือบอร่อยแต่ยังไม่อร่อย
ที่เราปรุงก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่า ลูกชิ้นน่ะมันสุกแล้ว เราแค่ปรุงน้ำให้อร่อย แล้วก็เติมลูกชิ้นเติมมะเขือ คือจบ นิดนึง เพราะว่า
อันนี้คือการทำอะไรคะน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงมันจะให้รสชาติที่หวานแหลมนะ แต่น้ำตาลทราย เอ่อ น้ำตาลปี๊บเนี่ย มันให้รสชาติที่หวานแบบนุ่มๆ นัวๆนะ ที่บ้านจะเวลาทำอาหารจะชอบใช้น้ำตาลสองอย่าง จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะทุกคน
ทำอะไรอะ
เราจะตัดหวาน ด้วยน้ำตาล อ่ะ อันนี้แกงเราเดือดแล้วนะ พอเดือดเราก็จะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือจะใส่ผัก ผักเนี่ยจะมี อันนี้คือใบมะกรูดที่ฉีก ฉีกเอาตรงกลางออกแล้วนะ นี้ ใส่ลงไป อันนี้คือโหระพา ใส่ลงไปเยอะๆเลย อันนี้จะหอม แล้วก็อันนี้พริกก็จะคือใส่เพื่อให้เพิ่มความเผ็ดหอม แล้วก็แต่งสีสันให้แกงเราอะ สีสันน่ากิน อืม ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะทุกคน แล้วพอเดือดก็คือเป็นอันว่าแช่ แม่ค้าจะแม่ค้าว่ะ ไม่ควรจะชิมตลอด อืม เยี่ยมค่ะ